เจ้ายังไงเจ้ายังไง เจ้ายังไงนะคุยก่อนไหม
โอ้ย
โอ้ยเปิดดอเปิดดอ
เฮ้ยใครก็ได้
ได้ได้ โดนกู โดนกู โดนกู
ตัวนี้สู้กูไม่ได้ตัวนี้สู้กูไม่ได้ตัวนี้ไม่ไหวแล้ว
โดนกู
ได้แล้วหนึ่งได้แล้วหนึ่ง
เฮ้ยกูจะตายแล้วอายุ
ดีป่ะดีป่ะมาหากู ได้สองแล้วได้สองแล้ว
มาดิมาดิมาดิ มาดิ
มาดิมาดิมาดิ
มาดิ
เต้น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 
เต้นก่อนเต้นก่อนเต้นก่อน
เต้นก่อน
เต้นเต้น พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวพี่ก๊อฟไม่เจอเดี๋ยวกูแคปหรอกกดวิดีโอเราพี่ก๊อฟเลย วิ่งหนีกูเจ็บ
กูเปิดอย่าง
ลำแดงลำแดง
ลำแดง ชิบหาย
มันไม่ได้ปืนไม่ได้ปืน เอาเลยน้องน้องแมวเลย มาดิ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  ข้างหลังเขา
ข้างหลังเขาอยู่ข้างบ้านแล้วครับผม
หนีหนีไปหาปืนไอ้ยุบปิดประตูทำไม
หนีเลย หนีเลย
พี่ฟองบอกสวยตรงนี้สวย
โอ้ยยัดแม่เฮ้ย
ใช่อยากจะเช็คให้แบบว่ารอวงบีบก่อน เลยให้มาซ้อนก่อน
น่าจะได้ซัดตอนมันวิ่งลง mark สามว่ายังไงมันต้องลงมันไม่ที่ไปแล้วเว้ย
เออ
ที่กูบอกอะ mark สามอะเพราะว่ามันโดนบ้านยาวกด
โอเค
ตั้งซึมเลยเฮียถ้าไม่หลุดก็คือน่าจะตายไอ้ตัวนั้นอะ อุ้ย เดี๋ยวลงไม่ทันด้วยว่ะ
มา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 
เอานะ
เอาดิ
เอาอยู่แล้ว
ไม่บอกกูเนี่ยเดี๋ยวเอานะเนี่ย บอกตัวเองเนี่ย เฮียมันได้ปืนข้างหลัง
โอ้โหซ้ายมือนั้น
นอนอยู่
กูได้
ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามนอนอยู่
โอ้โหเหี้ย แม่งมา
ล้มสามแล้วล้มสามแล้ว
เต็มเลยเฮีย ได้ข้างได้ปืนข้างหลังกู เออยังแม่ไปข้างล่างอีกมีอีก
สับปืนแล้ว สกา
สับกระสุน เอ เค หน่อยดิ
ได้
เอามานิดนึงก่อนนะ
ขึ้นแล้วพี่แจ็คบันไดหน้า
ไม่ได้พี่
สับไปหน่อย
ตัวเดียว
ดับไปแล้วพี่ดับไปแล้ว
พี่อีกกำลังมาแล้วฝั่งนี้ เฮ้ยอยู่อยู่อยู่ใต้อยู่ที่เดียวกันเลยชุบเพื่อนอยู่บันได
อ่าโอเคโอเค
บันไดหน้าพี่ก็มีนะ
รักเพื่อนหรอมึงรักเพื่อนหรอ อุ้ยปักเกอร์ปักเกอร์อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าวไม่ชูบ มันมามาใต้ติด ชุบชุบไอ้ดำอยู่
แจ็ค
ไปเปรต
Name me one pro team that does that.
Yeah, I don't believe anything from that.
What? I'm Asian.
What?
It's different.
It's different. Oh! That's
Oh!
Oh! Good! What?
Nice.
I did not expect to fucking kill that guy.
ไปได้สามอย่างจ้า
มันมีขนมขนมปังปะ
มีขนมปังข้าวโพดวุ้นมะพร้าวมันเชื่อมเฉาก๊วยค่ะ
เอาขนมปังกับวุ้นมะพร้าวครับ เอาน้ำแดงครับ มีนมไหมฮะ
มีค่ะหมายถึงนมข้นเนาะ
ใช่ใช่นมข้นนมข้นราด เอาเอาขอขอขอราดนมเยอะหน่อย
ค่ะ
ครับ เฮียสัตว์เลยวะ กูถาม กูถามอะไรเขาวะเนี่ย
Hey, Alex, you should be in here helping me, not making fun of me. <laughs> Rude.
แค่นั้น ดูซิว่าชื่อจะขึ้นมาเป็นดูรี่หรือแทนเอ็ก นี่บ้านดิฟโลง โกดัง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วคนหนึ่งเห็นแล้วชัวร์ๆคนหนึ่ง
โกดังหรอ
อย่ากำลังเลยกำลังเลย
ลองระเบิด
มีคิดแผนปะ
อยู่ข้างล่างอะคุณ
ไม่มี รอก่อนพี่ว่าต้องมีรถผ่านแล้วเว้ย
เนี่ย
ก็ไปกักไว้ก่อนก็ได้
ต้องหลุมผมเป็น
นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ได้กูดอ่ะ
บักกี้บักกี้บักกี้
ทีมแน่นอน
รถยาง
เจ็บ
โอ้โห
เก่งมากไฮไลท์
เกือบตายอ่ะ
เต็มที่เลย
สั่งเผื่อวยปะ
ก็สั่งมาสองจาน
อะไรมาสั่งมา
น้ำปุ๊กน้ำปุ๊ก
เนื้อเราจะเสิร์ฟเฉพาะเนื้ออย่างเดียวไม่มีสลิปไม่มี
ดูดิ
นะครับลูกค้าสั่งเพิ่มนะครับ
ไอ้ภูมาทำบุญด้วยอะไรมาเนี่ยถามจริง
แล้วโอ้เครียดเลยพี่มอนเอาไงอ่ะเขาบอกว่าเขาไม่เขาไม่เสิร์ฟเขาไม่เสิร์ฟพร้อมซอสพร้อมอะไรเราต้องสั่งซอสเลยใช่ไหม
Oh! Oh!
นี่เหรอ นี่เหรอ
เออเออใช่ใช่เออพี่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 แปดแปดแปดเฮ้ยเขาโดนไฟเขาโดนไฟเขาโดนไฟเนี่ยขวาหน่อย
ปัดก่อนปัดก่อน
มือมือมือฟ้าแล้วไอ้เหี้ยแปดต้นแปดต้นต้นแปด